ครับผม นี้เราจะมา ซ่อมจักรยานไฟฟ้านะครับ รุ่น 3 ล้อนะครับ3 ล้อ 60 โวลต์นะครับ มาซ่อมนะครับ อาการคือ เวลาเราเปิด สวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์เปอร์เซ็นต์แบตนี่มันขึ้นเต็มร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตขึ้นเต็มร้อย แต่เวลาเราบิด คันเร่งไปเปอร์เซ็นต์แบตมันจะลดลงมาเหลือ 0% หรือหมดไปเลยนะครับ รถก็จะไปบ้างไม่ไปบ้างครับ ไปแล้วก็ดับไปแล้วก็ดับ แต่ เวลาเรา ไม่บิดนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตขึ้นเต็มร้อยแต่เวลาเราบิดคันเร่งปั๊บเปอร์เซ็นต์แบตบูบาบบูบาบบูบาบเหลือ 0% นะครับ แต่เวลาเราเสียบชาร์จนะครับ เสียบชาร์จ ไฟสัญญาณขึ้นสีเขียวนะครับ ตัว เครื่องชาร์จเนี่ยขึ้นสีเขียวแบตเตอรี่เต็มแบตเตอรี่เต็มครับ ชาร์จเต็มใบตรงนี้นะครับ ผมก็มาไล่เช็คดูนะครับ ไล่เช็คพวก สายไฟนะครับ คืออาการแบบนี้นะครับ มันเป็นได้ประมาณ 2-3 สาเหตุนะครับ อย่างแรกคือ มาดูที่กล่องไฟนะครับ ว่ากล่องไฟ สายไฟพวกนี้มันหลวมมันขึ้นขี้เกลือหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผมเช็คแล้วนะครับ ไม่มีขึ้นขี้เกลือไม่หลวมไม่อะไรนะครับไล่เช็คดูแล้ว พอผมเช็คมาแล้ว ผมก็มาดูตามขั้วแบตนะครับ แบตมันอยู่ใต้ท้องครับ รุ่นนี้ครับ มาดูขั้วแบตนะครับ ผมก็ไล่ดูขั้วแบตขั้วแบตก็ใช้ได้นะครับ ขั้วแบตใช้ได้ ทีนี้ผมมาไล่ดูแบตทีละก้อนนะครับ รุ่นนี้มีแบตทั้งหมด5ก้อนนะครับ มาไล่ดูทีละก้อนนะครับ ผมก็ใช้ วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ไปเลย ใช้ตัววัดโวลต์ วัดแบตทีละก้อนนะครับ ผมก็วัด อาจจะทุลักทุเลนะครับ ทุลักทุเลหน่อย ก้อนนี้ก็ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ ก้อนนี้ 12 โวลต์นะครับ ดูก้อนนี้ ก้อนนี้ก็ 12 โวลต์นะครับ ดูก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ก็ 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวมาดูก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ก้อนที่มีปัญหานะครับ ก้อนนี้ขึ้น 10 โวลต์นะครับ ก้อนนี้ 10 โวลต์นะครับ แล้วก็มีอาการบวมนะครับ ถ้าดูจากข้างนะครับ มันจะบวมๆอยู่ครับ คือมันชำรุด มันเสื่อมนะครับ แบตเตอรี่มันเลยไม่เต็ม ตาม แบตทุกลูกมันต้อง เท่าๆกันนะครับ คือ 12 โวลต์นะครับ แต่ลูกนี้ไม่เท่าครับ คือมันเสื่อมครับ มันเลยทำให้แบตเตอรี่ไม่เต็ม 60 โวลต์ อย่างที่ รถมันเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ว่ามันจะหายไหมครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะหายไหมแล้วผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ แต่สาเหตุหลักๆมันก็มีประมาณนี้แต่ผมก็ จะไล่เปลี่ยนพวกนี้ครับเปลี่ยนสายให้ครับสายพวกนี้มันขึ้นสนิม ขึ้นขี้เกลือแล้วครับ แต่ผมเจอแล้วครับ ปัญหาหลักๆมันนะครับ จักรยานไฟฟ้า ปัญหาหลักๆมันอยู่ที่แบตเตอรี่นี่แหละครับ บางที่ผมเคยซ่อมผ่านๆมานะครับบางอาการก็ แบตเตอรี่แตกบ้างครับกระแทกแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่แตกบ้างอะไรบ้าง แล้วก็สายหลวมสายขาดประมาณนี้นะครับ ชุด control กล่องไฟก็ ไม่ค่อยมีปัญหาครับถ้าไม่ช็อตไม่อะไรนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าชุด control ไฟฟ้าชุดกล่องไฟมันมีปัญหามันจะไม่ติดเลยนะครับ มันจะดับเปิดสวิตช์อะไรก็ไม่ติดครับ ถ้าตัวนี้เสียนะครับมาลองเปลี่ยนแบตดูนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ มาแล้วครับแบตครับ เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนแบตนะครับแบตสั่งมาแล้วครับ5 ลูกนะครับ เจ้าของ รถว่า เปลี่ยนทั้งหมดเลย5 ลูกนะครับนะมาแล้วครับแบต เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันนะครับ ครับผมหลังจากที่เปลี่ยนแบตแล้วนะครับ ใส่แบตลูก ใหม่ไปเลยนะครับใส่แบตใหม่ ใส่ไป5 ลูกนะครับ ใส่ใหม่ไปเลย แบต ดูหน้าปัดครับ ไฟเต็มเลยครับไม่มีรถมีอะไรนะครับเดี๋ยวให้ น้องเขาลองขี่ดูนะครับลองขับดูจะไปไหมครับ ลองทดสอบไปครับ ไป เราจะไปได้ไหม ถอยหลังไปแล้ว โอเคครับ ไม่สะดุดไม่อะไรนะครับไปได้ครับ ก็โอเคครับอาการนี้นะครับ คือเปิดมาแล้ว เวลาเราเปิดมาแล้ว เราบิดคันเร่งนี่จะไฟเปอร์เซ็นต์แบบจะตกวาบตกวาบตกวาบบิดไม่ไปนะครับไปบ้างไม่ไปบ้าง คือเจอกับอาการแบตเสื่อมนะครับไปโอเคครับไปครับ ครับ ครับผม ไปแล้วนะครับ